ขอนิมนต์พระคุณเจ้าทุกรูปนะครับ หรืออุบาสกอุบาสิกาญาติโยมผู้ใฝ่ ในการประพฤติปฏิบัติ พุทธวิถีนะครับ มาร่วม ประพฤติปฏิบัติ ธรรมในวันที่ หก ถึงวันที่ สิบหก นะครับ สร้างเสริมบารมี ณวัด เอ่อ ณ สำนักสงฆ์ บ้านโพทองวรารามนะครับ วนาราม งานประพฤติปฏิบัติธรรม ปริวาสกรรม โดยพระภิกษุสงฆ์ผู้ที่เข้าอยู่ปริวาสกรรมนะครับ อันนี้หมดได้นะครับ ป่าไม้ ร่มเย็น ป่าไม้ทึบ สัปปายะมากเลยนะครับ